มามาพี่น้องมามื้อนี้ มากินกระเพาะปลากับ ก๋วยเตี๋ยวกัน แซ่บๆแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง
เพาะปลา
เออ ก็มีสถานที่กินก็ขึ้นเทิงรถนี่ล่ะกินอยู่ท้ายรถ
ตลาดพี่น้องมาตลาด
มาตลาดพี่น้องหิวข้าวแห้ง มามามา แต่เพิ่นสิมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเสียงจักมันเสียงหยังก็เสียงหยังแซวๆอยู่อยู่ตลาด อ้าฮ้อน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  อืม ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่แซ่บด้วยพี่น้องเพิ่นตุ๋ยมายังไงมากินคือน้ำ อืม แซ่บแซ่บ อืม ร้านนี้เพิ่นเฮ็ดให้รสเข้มข้นดีๆพี่น้อง เป็นก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะ อืม แซ่บมาก แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักตัวนี้ก็มากมากที่ตรงนี้คือ หัวโหระพา คิดว่าออกว่าจะกินเขากับหยังอีกนี่เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ เมนูง่ายๆก๋วยเตี๋ยว เนี่ย
เพาะปลา
อืม
ถ้วยเบ้อเร่อเบ้อแร่
อืม
อ๋อก็นี่แหละพี่น้องมากิน